อ้าวบุญพารวย FC ถามว่าปู่ร้อยเอ็ดได้ไปอันเลข
มาแล้วเนาะเห็นเป็นโตพุ่นแล้วเนาะ
งวดเนี่ย
ทะเบียนรถกิจนิมนต์
ค่ะ
เห็นเป็นโต
บ่
เห็นเป็นโตงวดนี้ชัดที่สุดถ้าที่เคยเห็นมาว่าซั่น
มีอักษร
ในนิมิตน่ะ
มีอักษรบ่งวดนี้
บ่มีอักษรเลยบ่มีโตเป็นโตแปรเป็นอักษรเลย
มันคือ62นึงแม่นบ่
แม่น
โอ
แต่ว่างวดนี้มันแปลกอยู่อย่างนึงป้ายทะเบียนนี่
้
เห็นชัดมากว่าซั่นเนาะ
อืม เห็นชัดมาก
เมื่อวานนี้ก็มาเว้าฝันสู่ฟังเห็นบ่
ค่ะ
เว้าฝันว่าเขานิมนต์ไป
เออ
แต่ว่าก็เห็นทะเบียนบ่ชัดดอกแต่ว่าเพิ่นก็เลยยังบ่เว้าทะเบียนเพิ่นอาจสิจำบ่ทันได้
ค่ะ
ว่าเป็นเลขทะเบียนอีหยังนะ บัดนี้จำได้แล้วเลขทะเบียนนะแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝันเนี่ย ก็น่าสนใจ
ค่ะ
น่าสนใจว่าเขานิมนต์ไปกิจนิมนต์ไปนั่งสวดนำกันมันหลายวัดบ่ล่ะ
จ้า
นิมนต์มา2วัด3วัด ซุ่มวัดผู้อื่นน่ะซุ่มวัดอื่นน่ะเวลาสวดนี่เห็นบ่สวดบทอรหัง บทวัดอื่นน่ะอรหังศูนย์มาศูนย์พุทโธภควา ว่าจังซั่นแต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะปู่ร้อยเอ็ดน่ะเพิ่นสวดอรหังสามมา
โอ้แต่ว่าปู่เป็นอรหังสัมมาอยู่
ปู่ก็นั่งสวดมานั่งสวดใจจิตนิมนต์เขาเจ้าบ้านเฮาเอิ้นอีหยังล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่า ตั้งมงคลบ่
ค่ะ ตั้งมนต์คุณ
แต่ว่า ภาคกลางเขาเอิ้นว่าเจริญพระพุทธมนต์แม่นบ่
ค่ะ
เจริญพระพุทธมนต์ในขณะที่สวดไปบทนึงเนี่ยไปฮอดช่วงบทนั่นล่ะ ช่วงบทไอ้ อรหังสัมมาเนี่ยล่ะ อาจารย์เราก็สวดไปอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาบ่
ค่ะ
สวดไปพร้อมกันว่านั่นล่ะว่าอรหังศูนย์มาศูนย์พุทโธภควาอาจารย์งวกปึ๊บโลดในนิมิตอ้าว มันศูนย์มาได้ยังไงว่าเป็นเลขเลยที่นี่ว่าซั่นว่า
ค่ะ3 กับ 0แล้ว FC คอมเมนต์เต็มอยู่
อันล่ะ อาจารย์ก็เลย ออกจากนิมิตความหมายกันเลยเสด็จตื่นขึ้นมาอ๋อมันเป็นเลขต้องโทรไปหาบุญพระรวยอย่างเร่งด่วนแล้วเป็นแนวนี้ว่าซั่น
จ้า อืม เออโทรด่วนเลย
แล้วก็เลยมาปรึกษากับเราว่า มันสิเป็นเลขตัวใดน้อย มันสิเป็น3003ไปจังซั่นบ่อาจารย์ว่า3มานี่
สามมาหน่อยกว่าศูนย์
แต่ว่าเขาว่า0มาว่าซั่น
ค่ะ
วัดอื่นน่ะว่า0มา
จ้า
แต่ว่าอาจารย์ว่า3มาในขณะที่สวดไปพร้อมกันพระสวดพร้อมกันอยู่แล้วมั้ง
อืม
นั่นล่ะ เลยมีโอกาสนั่งคุยกันจะว่าได้ว่าให้เราอยู่โอ้ยจะแม่นตลกมาอันปู่เอ้ยว่าซั่นดอก
ล่ะ FC ว่าแม่ก็ทั้งเบิ่งทั้งหัวคือกันว่าซั่น
มีที่ไหนอรหังศูนย์มาว่าซั่นมีแต่บอกเลขคนแล้วเราว่า
เออ ฝันเพิ่นนี่สุดยอดเด้เอาบัดนี้อยากฟังฝันนี่แล้วเด้เดี๋ยวนี้
ฝันไหน
ฝันที่ว่าจำป้ายทะเบียนได้เนี่ย
โอ้จำป้ายทะเบียนบ่
ค่ะ
อันจำป้ายทะเบียนนี่ป้ายทะเบียนเป็นลักษณะไปเอากระดาษมาสิเขียนให้เบิ่ง
อืมจะเขียนให้เบิ่งเลยเนาะ
สิเขียนให้เบิ่ง แล้ว ป้ายทะเบียนรถน่ะเห็นชัดเจน มาสั่น
หืม กระดาษ
นะสิเขียนให้เบิ่งเด้อ
ว่ามันเป็นจังซี่จังซี่บ่ เอาเดี๋ยวให้เรายกขึ้นก่อนเด้อค่ะ ป้ายทะเบียนจะเป็นสี่เหลี่ยม
ป้ายรถมันสิเป็นสี่เหลี่ยมสมมุติว่าอันนี้สมมุติว่าป้ายทะเบียนรถมองสิ
จ้ะ
มันสิเป็น
เขียนตัวเลข
อิหยังก็ลืมตัวนี้
บ่ฮู้นำเด้แต่บุญพารวยเว้ากับปู่เองเนาะ
มันเป็นลักษณะนี้ พยัญชนะทั้งหน้าบ่เห็น ว่าซั่น
ค่ะ
มันเป็นลักษณะนี้
เห็น
เห็นบ่บ่ FC เห็นบ่เป็นลักษณะจังซี่ล่ะ
เห็นค่ะ ยกขึ้นสูงมาโอเค ป้ายทะเบียนนี่หยัง รวมนี่อ๋อมันก็มี
ป้ายทะเบียนน่ะเป็นป้ายใหญ่ๆจังซี่ล่ะว่าซั่น
แล้วก็
เทิงๆก็มีทะเบียนรถ
จ้ะ
เทิงๆเป็นมีทะเบียนรถ
อันนี้ห้อยลงมาบ่คะนี่
บัดนี้มีเลขห้อยลงมาป้ายทะเบียนนี่หยังคือเป็นสั่นซั่น
เพิ่นว่า
คือมีเลขห้อยลงมาอีก2ชุดว่าซั่นแล้วว่า
ก็ซื้อง่ายอยู่เด้
ก็แล้วแต่สิพิจารณาว่าสิเฮ็ดจังไดแต่ว่าเราเห็นจังซี่
850 อันนี้ป้ายทะเบียนที่ว่า
เห็นชัดเจนมากเห็นชัดเจนมากแล้วว่า
คันที่ขึ้นไปงะกิจนิมนต์นี่แม่นบ่
แต่ว่ามื้อวานนี่จื่อบ่ได้ว่าเลขหยังมานั่งคิดอยู่เบิดมื้อว่าซั่น
อืม
โทรก็โทรมาว่าซั่นโอ้ยปู่จำได้แล้วบาดนี้ว่าซั่นว่า
ค่ะ เดี๋ยวตีกรอบไปคือปู่ก่อนเด้อเฮ็ดแบบเพิ่นก่อน
นี่ เอา นี่ล่ะเอาลงซะก่อนบาดนี้ แต่เพิ่นบอกว่างวดนี้น่าสิเป็น น่าสิได้การอยู่แต่ว่าเพิ่นเรียกว่าล็อกกองฉลากรอเด้อพ่อพี่น้องเด้อกำลังรอซะก่อนครับ
เอาความฝันไปก่อนเนาะ
ผู้สิเอาไป โปรโมทให้เฮาก็
เยอะอยู่
รอซะก่อนผู้ถ้าเอาไปโปรโมทให้เฮาก็ท่าอยู่ตอนนี้ก็ได้
เอากระดาษมาให้หนู
ก็รอซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
กับปากกา
เดี๋ยวสิได้ให้ไปโปรโมทอยู่ดอกตอนนี้เลขยังบ่มาครับเลขปู่ยังบ่ให้มา ฝากฮอด FC พ่อพี่น้องแน่เด้อผู้ใดอยาก ร่วมบุญร่วมกุศลในมื้อวันที่1ในมื้อวันที่1กุมภาพันธ์2568เป็นบุญใหญ่แก้บุญใหญ่เมื่อนั้นก็มาร่วมบุญร่วมกุศลเฮ็ดโรงทานร่วมกันเอาบุญเอากุศลนำกัน นี่ละเลข เขางวดนี้ล่ะก็สิมีเงินมีทองพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลต่อไปอยู่ดอกคิดว่า
ค่ะ
ตัว38 3850ว่างๆซะละ3850นี่ล่ะเนาะว่า
เฮาก็สิซื้อ 850 350แล้วก็1914นั่นตั่วซื้อง่ายๆหนึ่ง
มา ก็หันละกัน
ตัวหนู
38นี่ล่ะมันสิซับอยู่ในนี่ล่ะ เดี๋ยวเราสิให้เราสิมาบอกอีกทีนึงดอกว่ามันสิตำแหน่งจังไดนะ เห็นบ่จังงวดบางนึงนี่เราก็บอกว่า6 ส 6 สเห็นบ่ตำแหน่งก็อยู่6 สเลยนี่ล่ะ
60 รถ
แต่ว่านี่เรายังบ่เน้นตำแหน่งว่าตำแหน่งใดสิให้เน้นสิเป็นทั้ง3ตัวทั้งเทิงบ่หรือสิเป็นทั้ง
จ้ะ
ซุ่ม2ตัวอยู่ทั้งล่างต่อกันลงมานี่บ่ซั่น
แต่ว่างวดที่แรกที่มันแตก3ตัวมันแบบเป็นเลี่ยงนี่เลยเด้เนาะ
เลี้ยง 2895
แล้วก็เอา3เอา มาเบิ่งใส่กันแล้วก็คือเก่านี่8 5ตรงนี้มันตรง30อันนี้อีกอยู่
3โอ้
เห็นบ่
อันนี้เห็นบ่
เห็นบ่งวดนั้นมันออก895มัน2895ทั้งบนทั้งล่างมันก็ดึงตัวนี้มาใส่กัน 850
โอ้ มาเข้ากับฝัน3มาตัวนี้0มาตัวนี้เนาะ
เอานี่ดึงใส่กัน
นี่เด้3 ตัวหน้าครับนั่นตัวหลังนี่จับจุดใส่กันนี่โอ้ยมีโอกาสกันว่างกัน
แม่น ค่ะ แล้วใบ
แต่ว่า
3
ปูเนี่ยเลขเล่าเนี่ยเลขฝันเล่าเนี่ย มันมักสิมาตรงมันสิมักมาชนกันนี่เลขสิใกล้มาตรงกันจังซี่นะ
จ้า
ตรงกันครับแม้ที่เป็นนิมิตจังไหนก็สิมาตรงกันกับเลขทะเบียนรถกิจนิมนต์นี่ล่ะสิมาตรงกัน งวดนี้ก็ตัวที่ตรงกันก็คือ3กับ0นั่นแหละอยู่หัวกับอยู่ท้าย
ค่ะ ค่ะ
นี่เขียนไป
เขียนเดียว
นี่เอาเดี๋ยวสิโจ้ให้เบิ่ง
ก็คือ 8คือ52ว่านั่นนี่เนาะ
นี่ครับ สังเกตเบิ่งว่า3มา0มาเนาะ
จ้า
วัดหนึ่งว่า0มาวัดหนึ่งว่า3มา เห็นบ่
เห็นค่ะ
มันเป็นเรื่องแปลกอยู่ที่มาตรงกับป้ายทะเบียนพอดีมัน
เนาะ ปันตัวงวด30เอาแคปจอไว้ค่ะผมบอกว่าแม่ เลขล็อกยังไม่มา
รถเพิ่นบอกว่ารถคันสีดำๆดอกว่าซั่น
พี่ลำบอกว่านี่
รถคันสีดำๆออกสีดำๆสีเทาๆนะว่าซั่น
มันนี่ตี ไปหยิบจับลอตเตอรี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ มีแม่ FC เราว่าเรา หยิบ19มาแล้วเราว่าเราฝันดีเราก็เลยว่ารอเบิ่งเลขปูป้ายทะเบียนมันจะมาตรงกันบ่แม่ได้มา10กว่าใบแล้วซั่น
ตัวใด
19 ค่ะ19เอาแคป
19 เอา
ยัง ผู้เว้าตอนนี้ก็บุญพารวยตอนนี้นึงบอกหรือมีหยังอีกบ่
ก็ว่าซ้ำนี่แหล้วงวดนี้ผู้บอกว่า งวดนี้บ่ได้บ่นนี่ งวดนี้บ่ได้บ่นไว้ งวดนี้บ่ได้บ่นหมายถึงว่าบ่ได้บ่นต่อหม่องหันนะ
จ้า
บ่ได้บ่นต่อหม่องหันแต่ว่าเฮือเราสิบ่นอยู่เฮือจังไดก็บ่จักแต่ว่าเราก็บ่ได้เว้าสู่ฟังอันนี้คือว่าเฮาคาดการณ์ว่าเราบ่ได้บ่น
มันมีความมั่นใจที่จะแตกคือจัง895บ่กับ52
ก็ปู่น่ะเราปล่อยเลขเราบ่ได้ว่า ไปซื้อรถไปยุมรถเด้อสิมันถูก 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เราบ่ได้ว่า
จะแอดมิน
มีเรามีแต่มาเน้นย้ำมีแต่แอดมินเว้าเอง ว่าปู่มั่นใจเห็นเราเว้าดูๆเกี่ยวกับเลขตัวนั้นตัวนี้เฮาก็ว่าเรามั่นใจเห็นบ่ แต่ว่างวดนี้เรายังบ่ได้นี่บ่ทัน สะกิดมาว่า
ย้ำ
จำว่าเป็นเลขตัวใดมันน่าจะเป็นตัวใดระหว่าง30บ่แต่ว่าเราว่าอยู่ในป้ายทะเบียนนี่ละน้อยงวดนี้นะว่าซั่น
อืม อื ม
แต่ว่างวดป้ายทะเบียนคันเขางวดนี้เป็นงวดที่3เลยดิ
ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถที่เราเห็นเนี่ย งวดแรก2895เข้า3ตัวตรงกันบ่
แล้วก็มา95
รถจิตนิมนต์น่ะ
ค่ะ
งวดแรกนี่ 2895แม่นว่าขั้นถึกต่ำ
หกสอง งวดที่สอง
ขั้นมาต่ำเนี่ยก็
950
950
ค่ะตรงกัน
แต่ว่าบัดนี้ งวดผ่านมาของหนึ่งเนี่ย
6 ส
6 2 1 7 3 เลขน่ะแต่ว่าบัดนี้เราสิเน้นตลอดว่า6
ค่ะ
สเสือได้หน่อยระวังเด้อเขาล็อกไว้แล้วเด้
อืม
60 61 เขาล็อกไว้แล้วระวังที่
เออ นั่นแหละ ค่ะ โอ้ยปูก็ได้
เลข73มันดังเขาสิล็อกนี่ล่ะเขาสิล็อก6 มาใส่ว่าซั่น
มาอยู่ มาอยู่ห้องไหนอีหลีตามเจนเล่าก็ได้
เห็นบ่ มันเป็นซั่น
ค่ะ
งวดนี้ เราก็ให้มากสิแต่ว่าเรายังบ่ได้เน้นย้ำใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นแล้วผู้ที่เข้ามา ให้กดติดตามกด แชร์กันออกไป ถ้าเบิ่งว่าให้พยายามติดตามกันตลอดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดแต่ละฝันแต่ละคำเว้าของปู่ร้อยเอ็ดนี่อย่าหลุด ถ้าหลุดเฮาพลาดเลย
ค่ะ
เฮาบ่รู้ได้ว่าเราสิเน้นหางหรือเน้นหัวแล้วเราสิเน้นล่างหรือเน้นบน
อืม แม่นค่ะ
เราสิเน้นตัวใดฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องเข้ามาแล้วพยายามกดกระดิ่งไว้ เวลาเฮาเบิ่งคลิปแล้วมันสิเด้งบึ้งขึ้นมาแม่นบ่ มันสิเด้งบึ้งขึ้นมาเฮาก็สิบ่ได้พลาดจากคลิปที่เด็ดของปู่ร้อยเอ็ดเลยวันต่อไป เป็นไดบัดนี้เวลาพอสมมาพาควรไป
11 ได้อยู่ค่ะ
ได้แล้ว
ได้
11 12อยู่
เอาจำนี่ละเว้าด่วนมันก็เจ็บคอเนาะจังสิว่างเลย
ค่ะ
อยากเว้าสู่ FC ฟังเถอะดิแต่ว่าเว้าเพื่อนว่า ก็ฝากฮอด FC ผู้ที่ฝากขันบนมาเนาะ
ค่ะ
ก็
ยังมาเรื่อยๆอยู่ได้ไหม
ยังมาเรื่อยๆอยู่ผู้ที่ฝากบนนะ
ค่ะ
ผู้บนไปแล้วนะได้โชคเลยก็มี
อืมถือของรางวัลที่5 3ใบ
ผู้บนแล้วได้โชคเลยก็มีผู้บนแล้วยังบ่ได้ก็มีเพราะว่าเพิ่นจัดอันดับอยู่ตอนนี้เพิ่นจัดอันดับว่าสิไปหาไผก่อนสิให้ผู้ใดได้รับความสำเร็จก่อน
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ แม่น
จังซี่นะ ฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องที่ฝากบนมาก็บ่ต้อง ใจฮ้อนนะครับของพวกนี้เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนตัวของหมู่เฮานี่ล่ะฉะนั้นแล้วสิมันสิได้หรือบ่ได้สิจริงสิเท็จซ้ำใดก็แล้วแต่บุญญาบารมีหมู่เฮานี่ล่ะคือเก่าเหมือนเดิม
จ้ะ
เนาะเอาซ้ำนี่ล่ะบาดนี้